บนฐานคือขี้เถ้าทองนะครับผม รอลุ้นรอเชียร์ไปน้ำกันนะครับผม
กับไปส่งเป็นพระแจคุยกันเสวนากันครับที่เขาห้อง
พี่เลี้ยงสองคนสุดท้าย มัดแม่ต่อใส่แม่หาง
กับคุยกันนะครับ บายใจ
ทีมงานขี้เถ้าทองนะครับลำโตสวยงามเหลือเกินนะครับ
ทางทีมงาน อยู่จุดเดียวกัน กับเห็น
ยี่สิบ ห้าสิบห้านะครับผม
จุดไหนมองไหนบอกให้พี่น้องฟัง
เมียอายุยี่สิบผัวอายุห้าสิบห้านะครับผมผัวเฒ่าแล้วนะครับ
พี่น้องผู้เล่นคืนสบายใจผู้เล่นโลกก็สบายใจ
ร่วมกันแล้วสิได้อายุเท่าใดรอลุ้นรอเชียร์ไปน้ำกันนะครับ ขี้เถ้าทองนะครับผม สำหรับลุงหลอดว่าเป็นบั้งไฟดีนะครับ ให้พี่ให้น้องพิจารณาเอานะครับ เหลือแต่หมานะครับรอลุ้นไปน้ำกันนะครับ ขี้เถ้าทองครับ
ลงตรงมาตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอทีมงาน สีเทาทอง จงโชคดี สามสองหนึ่งไป
ไป ไป ไปลูกไป ไปลูกไป เอาลำดาบรุนแรงครับ ตัวตัวตัว อ่ะ
ครับจังหวะสุดท้ายนะครับบอกงาม
จังหวะสุดท้ายบองามครับ
เรียนบอแผ่นมาให้อ่ะกับเป็นบังไฟออกจากฐาน เร็ว บนางฐานโดนนะครับ ด่วน นี่แหละเขาเรียกว่าด่วนบขส ด่วนเก้าเก้า
อ่ารอลุ้นกันต่อไปนะครับราคาลูดว่าสิผ่านใดหรือไม่นะครับรอลุ้นครับ
อ่าสจตรงปลาจีน เร็ว กับน่าเสียดายนะครับโคโล่เลย
โอ้ยโคโลเลยนะครับ อ่ารอลุ้น หมุนออกจากตองแล้วนะครับ
น้ำหนักอีกทั้งหัวนะครับ
ขึ้นไปแล้วนะครับไปชนยอดนะครับลำดาบรุนแรงนะครับ
วืดวาดวืดวาด
บืดวาดบืดวาดเลยนะครับผมลอยผ่านไปนะ
ร้อยผ่านไป
ตอนนี้หางหัก
ครับผ่านตาเสียที่แล้วนะครับ
กลับไปลงไปใต้เลขสามร้อยนะครับตามที่พ่อแดเบิง
เป็น เป็นบั้งไฟไต่เหล็กสามร้อยนะครับผมอ่ะรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าสิ
นะเต๋าเบิงไปเด้อลูก ส่งไปตกพักหาพับเขา
ได้ไล่ปันใดนะครับ
เออ
หางหักนะครับผม
ถ้าหางขาดกาอย่าว่ากันนะครับ
อ่ะ
หางขาดกาคือเก่า
นาทีพาทาเสียที่นะครับ
ต่ำๆห้อง มันตรวจตรวจลงมานี่
เพื่อนตัวตรวจอยู่ต่ำๆนี่นะครับบ่สูงนะครับเราลุ้นครับ
ขาดกะขาดหักกะหัก
ขางกระขาดหักกะหักนะครับเฮ้ย ร้อยสี่สิบผ่านไปนะครับ
เบิ่งเลขเบิ่งเลขสองร้อยนะครับ
ครับแบบเข้มๆนะครับ
<laughs> เบิ่งเลขสองร้อยนะครับผม อ่านะครับผ่านทางเสียที่แล้วนะครับผม
ครับแบบนึงครับแบบนึงกำลังเอาเวลาของไปอยู่
สู่กันไหมครับ
ครับเอาไปซะ
ร้อยเจ็ด
อ่ะ ปัจจัยยี่สิบเปิดเพลงเลย
ร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนนะครับผม
สองร้อยห้าคะแนน
เวลา สองร้อยห้า คะแนนค่ะทาเสียที่ครับ ขี่เทาทองครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีค่ะลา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 